พวกเธอ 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 ฉันจะต้องรีบ ตายแล้วฉันมีเวลาไม่ถึงห้านาที แล้วฉันก็เก็บของด้วยนะเมื่อวานเนี่ย โอ้ยสมบัติพัสถานฉันอยู่ไหนบ้างวะ ลงครีมกันแดดค่ะครีมกันแดด อะไรไม่มีก็ไม่ว่าดิขอครีมกันแดดพอ จะใช้ จะใช้ลิปสติกแท่งเดียวเนี่ยค่ะ นะ อันนี้คือลิปสติกนะคะอืม อันนี้คือลิปสติก เอามันแท่งเดียวนี่แหละ ได้ทุกอย่าง <laughs> ลิปสติกแท่งเดียวได้หมดครบจบในหนึ่งเดียว เดี๋ยว พอจ้ะพอจ้ะที่รักทั้งหลาย เอาสีสว่างออกไปก่อน โอเค ต่อไป ต่อไป เห็นไหมคะ มันก็จะยกขึ้น ลิปสติกแท่งเดียวจบ ไม่ต้องอะไรล่ำลี้ล่ำไรนะคะ อืม สร้างมิติให้ใบหน้าเท่านั้นนะจ๊ะ กระจกกระจกฉันอยู่ไหนเนี่ยโอเคค่ะ <coughs> ที ต่อไป ก็ เอาแบบนี้เลยนะคะ อุ้ย หักซะเนาะ ยังรีบๆอยู่ จะเร็ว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 จ้ะเร็วจ้ะที่รักทั้งหลาย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเร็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 ว พอแล้วจ้ะ ไปไปพวกเธอไปดูไปดูในรถกันนะ ว่าสภาพฉันจะเป็นยังไงนะ ฉันแต่งได้แค่นี้ วันนี้ ไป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 เจอกันในรถ เป็นไงบ้างพวกเธอ นี่ ฉันแต่งได้เท่านี้นะวันนี้ <laughs> วันนี้ฉันแต่งได้เท่านี้จริงๆพวกเธอจ๋า ฉันรีบ ตอนนี้ฉันบินนะ ตอนนี้ฉันไม่ได้ขับรถฉันบินเอา <laughs> ฉันรีบ เออ มันก็โออยู่นะใดๆ เออ มันก็พอไปวัดไปวาได้อยู่ใช่ป่ะพวกเธอ อืม อาจจะไม่ปั๊วปัง แต่อาจจะไม่ฉ่ำโบ๊ะแต่ก็โออยู่ โออยู่ใดๆโออยู่ วันนี้เป็นทางการหน่อยนึงนะวันเนี้ยเออ ต้องนำนมัสการพระเจ้าด้วย แล้วก็ต้องแปลเทศนาด้วย วันนี้ฉันมาก็มาดก็จะลุกแบบทางการหน่อยนึงอืม ก็สวยก็ใดๆอยู่ สวยได้ที่สวยได้เท่าที่เวลาอำนวยนะ <laughs> สวยได้เท่าที่เวลาอำนวยนะ เวลามีน้อยใช้สอยให้ประหยัดนะ วันนี้ วันนี้เออไม่ได้เช็ค ไม่ได้เช็คไอ้นี่แหละ ไม่ได้เช็คไอ้วิดีโอว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่คือรีบจัด เดี๋ยวต้องกลับไปเช็ค มาดูกันว่า ฉันใช้ฉันใช้เวลาในการแต่งหน้าวันนี้ไปกี่นาที <laughs> แต่งแบบฟ้าวๆปูดปาดปูดปาดมันมันก็ออกมาใดๆอยู่เนาะก็เลิศก็อย่างอยู่ โอเคนะพวกเธอขอบคุณมากๆเลย ที่รับชมรับฟังก็ได้แต่หวังว่าพวกเธอจะชอบจะสนุกไปกับการแต่งหน้าแบบสนุกสนานมหาฤโหดในชีในชีวิตจริงนะประจำวันจริง ๆนะคะเพราะคงไม่มีใครมีเวลาอยู่หน้ากระจกมากกว่านี้ในชั่วโมงในวันที่จะต้องเล่นในวันที่จะต้องทำงานใช่ปะไม่งั้นเราก็ต้องตื่นมา standby อยู่ดึกดื่นเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นเออเราก็สวยได้ในระดับหนึ่งโอเคจ้า ก็ได้แต่หวังว่าพวกเธอจะชอบนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย